ได้ค้างอยู่เนี่ย
เนี่ย
กูนี่
ใช่ใช่ใช่
กูตกใจหมดเลยนึกว่าเว็บกูค้างชิบหายหมดแล้วผลงานกู
ไม่ลงแล้วกูระบายสดเลย
งั้นกูต้องปรับเป็นเวลาแบบรวดเร็วมากๆเลยนะเนี่ยเพื่อให้แบบ
เดี๋ยว มึงว่ายังไง
ไม่รวดเร็วไม่ได้
กระตือรือร้นกันหน่อย
เดี๋ยวกูคิดโจทย์ไม่ทัน
<laughs> ไม่ต้องคิดเยอะแม่ของกูยังให้วาดง่ายๆเลยก็แค่แบบ ง่ายๆน่ะ
เนี่ยโจทย์มึงเลยกูถืออยู่น่าจะใช่
มึงน่าจะรู้ใช่ไหม
อันนี้คือที่เขาเขียนมาเลยใช่ไหมรอบแรกนี่
ไม่
ใช่ใช่
อันนี้
ไม่รอบแรกก็คือของแต่ละคนคิดกันเองเออ
ที่เรา ตั้งไงที่เราตั้งโจทย์ ที่ซามูไร ทำนามไง
รอบสองก็คือ จะเอารูปนั้นๆอ่ะไปให้แต่ละคนตีความหมายใหม่แล้วก็
โอ้
ตีความหมายใหม่ไม่ใช่ทายว่าอะไรไม่ใช่ตีความหมายใหม่ใจเย็น
ไม่เออทายว่ามันเป็นยังไงมันเหมือน แล้วแบบ
มันคืออะไร
เออมันคืออะไรแล้วก็สิ่งนี้ก็ เอาไปให้อีกคนนึง ซึ่งต้องเป็นคนวาด แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน
กดแล้วไอ้เหี้ย
มา
เอา
เวลามันอาจจะนานเกินไปหรือเปล่ากูดูตรง
ใช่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 เพราะงั้นก็รีบ
นานเกินเดี๋ยวจบตอนนี้
คนนึงใครยังไม่ส่งอ่ะเร็ว เราจะส่งตาม
คนหนึ่งเฉยอ่ะอีกคนหนึ่งเฉยอ่ะ
สองคนอะ อะไรอะ
จบแล้ว
ฟ้าส่งยัง
เรียบร้อยแล้ว
เออเออนี่ตัวเลยนี่
โอ้
โอ้
โอ้ได้เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้ววันนี้ถูกต้องแน่นอน
นี่บ้านมึงเหรอดอนอันนี้ของมึงแน่ๆเลยกูว่า
ใจเย็น เราว่านี่แบบบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดมาก ผลงาน 7B
โอ้โห
โอ้
เฮ้อ
แม่ง
โอ้กูต้องหา reference ละอันนี้กูต้องหา
โอ้
reference ละไอ้เหี้ยมีคนเล่นมาเวลเหมือนกูละ
อ่า
โอ้อันนี้ยากละเดี๋ยว
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี่เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกลางสวยสม บินเล่นลมระเริงใจ
เรียบร้อยของกู ว่า
ลองไหมแบบอ่ะพิมพ์ว่าอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ว่าทอดู
เดี๋ยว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 
ทอนะ
ทอนี่ก็
โอ้ยอันนี้
มีให้เลือกจากหลายเรื่องนะ
คน คนแซดโอเคได้อยู่
ท้อเลยเฮีย
<laughs> คุณท้อจริงนะเนี่ย
สะกดผิดนี่มีเออระวังสะกดผิดนะจาก เสือเป็นเสื้อมีนะใจเย็นนะเออใจเย็น
เดี๋ยวอ่อนแม่งพิมพ์ผิดโอ้
การไม่มันกัดมันอ่านเสือเป็นเสื้อ แล้วว่าเสื้อบินมา
โอ้ เซเว่นมา โอ้
โอ้
อุ้ยนี่อะไรนี่มันคืออะไรนี่ กูได้สิ่งมีชีวิตปีไหนดิเพื่อน
<laughs> มึงอาจจะได้ของกูนะ นี่ตัวอะไรอ่ะนี่น้องเป็นตัวอะไรอ่ะแมลงสาบโห
<laughs> ไอ้สามไม่คือใครไม่รู้ไอ้ ไม่เข้ามาในหัวกูเลยไอ้เหี้ยโจทย์ที่ไม่มารักษากูเนี่ย
เอ้ยใช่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 นี่มัน
น้องคือตัวอะไรอ่ะ
ส่งน้ำ
พร้อมอย่างเพื่อนๆ
เออกูขอโทษนะ
ไปเลยครับ
ขอโทษที่นะกูอยากรู้เลยใครให้โจทย์มึงกันนุก
เจอกูรู้สึกว่าง่าย
ออโยเนี่ย
โยเนีย
ง่ายๆอะ
โยเนีย
โยเนีย
เดี๋ยวนี้อย่างนั้นนะ
เออดีโอ้โคตรเหมือน
เอ้ย เป๊ะมากเป๊ะมากเป๊ะมากเอ้ยว่า
อ๋ออันนี้คือโยนีเหรอรู้จริง
โอ้ยชิบหาย
เออ
ต่อถือค้อนพร้อมฟ้าผ่า
เหมือนมากวะ
ไม่โคตร
อย่างน้อยยังเป็นทออยู่
จากอาวุธไม่กลายเป็นคนไอ้เหี้ย
ยังดียังดียังดียังเหลือความเป็นเทพสายฟ้าอยู่
เอ้ยอันนี้ไม่สมควรค่าแก่การโหลดวะไม่ได้วะ
อย่าดีอย่าดีอย่าสิ
กูทอแม่งถืออยู่มึงให้ทอไปเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ละเอียดมากครับ
มากิงโกะอะไรของมึงนกกินเต่า
นกกินเต่า
ไม่มันกันเป็นอะไรมันกันเป็นอะไร
นกกินเต่า
กูตอบนกจิกเต่าตาย
ไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลย
เอ้ยบอมบ้านก็ออกมาเหมือนดี
ก็เหมือนไง
นกขมิ้นด้วยน่ารักจัง
นกของไม่ นกจิกเต่าตาย
กูว่ามันเหมือนนะกูว่ามันเหมือนโทรทัศน์เดิมนะนกจิกเต่ากับนกกินเต่าเนี่ย
เอ้า
หัวโยกนี่ไม่ตอบโจทย์นะกินนี่
คือกินอ่ะมันควรจะมีอะไรสื่อถึงคำว่ากินหน่อยก็คือแบบ
ไม่รู้มึงจิกอะ
ยังไงอ่ะ
คาปากต้องคาปากต้องคาปาก
ไม่คาปากมันแค่เลือดไปละ กูเห็นเลือดอยู่อ่ะ
ไม่รู้ ไม่ง่ายไปอะฟันง่ายไปต้องยากกว่านี้ใช่ไหม
โอ้
เอาก่อนดีอะ
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้ที่มึงให้อะไรช้างกูว่าแล้วไอ้โดสให้ช้างแน่นอนอ่ะกูวาด
มึงอยากยากกว่านี้เหรอ ช้างเต่าเจ้า
เอาแล้วเราไม่
ให้เลยอ่ะ
เราไม่เจอช้างนะอ๋อเออเป๊ะเออใช่ใช่เจอช้าง เป๊ะมากเป๊ะมากเป๊ะมาก
ช้างรอดห่วงไป
ก็ได้เหมือนกันอ่ะเหมือนกัน
เอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
เอ้ยโคตรสวยเลยโอ้สวยก็สวยกว่าที่กูวาดไอ้ แขนร้อนแรงด้วยนะเฮ้ยอันนี้เหมือนอันนี้
เออ
ไอ้รถแหละ
โคตรเหมือนเลย
โคตรว่าฮะ
กูรู้แล้วทำไมมึงวาดนานสุดในรุ่นเลย
กูอายกูอายกูอาย
โอ้โห
แล้วเช่นมึงให้อะไร
เออไอเนี่ยบอมมาดู
เทพอาทิตย์กับพิทิศดาบคู่
อามาชาสึ
ผิดไอ้ควาย
โอ้
ทิศแปลว่าพระฝึกสื่อใหม่
ไม่ใช่เลยว่ะกูดูตรง
อ้าวมู่หลาน
พูดละ
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือน
เดี๋ยวกูถาม
เนี่ยแล้วกูวาดอะแล้วกูมี reference ด้วยนะ
โอ้
แล้วกูถามว่าสปีชีส์ไหนอะ
ไอ้กูต้องการมึงวาดเคโทจากกอตวอไอ้สัส
ไม่ต้องเขียน
เอาบอม
ที่คืออะไรของเจ้า มึงดู reference ใน Discord เอาแล้วกันนะไอ้เหี้ยแล้วกูนั่งวาดอยู่อะแบบมู่หลานโอ้โห
เฮ้ยเหมือน
คือกูแบบถ้ามาจาก
มาก
God of War ได้กูพอวาดได้นะ
นี่มึงเอาภาพกูเลยนะกูหาเลยเนี่ย
เดี๋ยวคิดไม่ทันบอม
ไอ้เหี้ยกู
อย่าโดนไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหว
copy save image ลงเลยเหี้ย มึงเอาภาพ reference กูเลยไอ้เหี้ย
แมงป่องเดินงงในดงป่าสุดท้ายได้แมง
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
สาบในน้ำ
ถูกปะ
แมงป่อง แมงสาบกลางต้นไม้กู
ไม่สาแม่แต่เนี่ย
นั่นน่ะแล้วมึงเอาพื้นเป็นสีฟ้ากูคิดว่าแบบมันอยู่ในน้ำ
ไม่กลางแม่น้ำไอ้เหี้ย
เออ
เอา
ไม่สาวหนองน้ำ
ไม่พลาดเลยไม่แผ่วจริงๆพวกนี้
พื้นอะไรของมึงเป็นสีฟ้ากูไม่เข้าใจ
เอาโอ้โหบินอยู่ไงบินอยู่แต่ กำลังร่วงลง